ครบรอบ 91 ปีประชาธิปไตย มติชนเปิดตัวหนังสือใหม่จาก 3 นักเขียนชื่อดัง มีอะไรบ้างไปดูกัน เล่มแรก 2475 ราษฎรสร้างชาติ เขียนโดยนฤทธิ์ จรัสจันยาวงศ์ เป็นการรวบรวมเรื่องราวที่แสดงชีวิตของประชาชน ทั้งก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผ่านมิติทางวัฒนธรรม และผู้คนอันหลากหลาย ที่ร่วมแปลเปลี่ยนวิถีชีวิตของสังคมภายใต้ฟ้าใหม่ เล่มต่อมาใต้เงาปฏิวัติ เขียนโดยปัทมาวดีวิเชียรนิต หนังสือเล่มนี้จะพาไปสัมผัสบรรยากาศทางการเมือง และความรู้สึกนึกคิดของสังคมขณะนั้น ในช่วงหลังการปฏิวัติ 2475 ผ่านหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยังไม่เคยถูกเล่าที่ไหนมาก่อน ทั้งจดหมายราษฎร และเอกสารสืบราชการลับ ที่เผยภาพสังคมหลังปฏิวัติไว้อย่างน่าสนใจ เล่มสุดท้าย การเมืองและสังคมในศิลปะสถาปัตยกรรม สยามสมัยใหม่ไทยประยุกต์ชาตินิยม เขียนโดยชาตรีประกิจนนทการ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสถาปัตยกรรม ที่สัมพันธ์กับสภาพสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองไทย ตั้งแต่พ.ศ. 2394 ถึงพ.ศ. 2500 พิเศษสุดๆ ในงาน 24 มิถุนาวันมหาศรีสวัสดิ์ เทศกาลหนังสือการเมือง ที่คัดสรรจากมติชน และเพื่อนสำนักพิมพ์กว่า 7 สำนักพิมพ์ มีโปรโมชั่นสุดคุ้มมากมาย พร้อมของแถมสุดพรีเมียม โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 23-24 มิถุนายน ณ มติชนอะคาเดมี่ งานนี้คนรักประชาธิปไตยห้ามพลาด